ตอนนี้ราคายางพาราพุ่งสูง 80 บาทต่อกิโลกรัมเลยนะคะ ในรอบ 41 ปีเลยล่ะค่ะ โดยนายเศรษฐาทวีสินนะคะ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ก็ได้พูดถึงในประเด็นนี้เช่นเดียวกันนะคะ บอกว่ากรณีราคายางพาราในประเทศที่มีการปรับตัวสูงขึ้นในช่วง 41 เดือนที่ผ่านมานะคะ โดยราคาส่งออกทะลุ 80 บาทต่อกิโลกรัมนะคะ บอกว่ายางเนี่ยแหละนะคะ เป็นพืชเศรษฐกิจหลักของประเทศไทย ซึ่งก็มีพื้นที่ปลูกยางพารามากกว่า 25 ล้านไร่ ในอดีตนะคะ ราคายางพาราก็อยู่ที่ 3-4 กิโลกรัมก็ 100 บาทนะคะ แต่เมื่อรัฐบาลเข้ามาทำงาน แล้วก็มีการประกาศนะคะ บอกว่าเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร 3 เท่าภายใน 4 ปีนะคะ โดยรัฐบาลก็ได้ให้ความสำคัญกับการลักลอบนะคะนำเข้ายางเถื่อนอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณกองทัพบก แล้วก็กระทรวงการคลัง กรมศุลกากร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงมหาดไทย แล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดที่ป้องกันไม่ให้มีการลักลอบนำเข้ายางเถื่อนนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในรอบ 41 เดือนนะ ไม่ใช่ 41 ปีนะคะ 41 เดือนที่ราคายางนี้พุ่งมากๆเลยนะคะ
ค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ก็ได้มีการพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียที่ประเทศออสเตรเลียด้วยค่ะ เรื่องการนำเข้ายางพาราเถื่อน เนื่องจากว่ามาเลเซียนะคะเป็น ขออภัยค่ะ เรื่องของการนำเข้ายางพารานะคะ เนื่องจากว่ามาเลเซียเป็นประเทศที่นำเข้ายางพารามากถึง 80% เพราะว่ามีโรงงานผลิตถุงมือยางค่ะ ก็ได้มีการกำชับนายภูมิธรรมเวชยชัยนะคะ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพาณิชย์ไป ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญให้ติดต่อประเทศมาเลเซียโดยด่วนนะคะ หากว่ามีความต้องการใช้ยางสูง ไทยก็พร้อมที่จะส่งให้ได้ค่ะ จะเน้นในเรื่องการบริหารจัดการยางพาราอย่างรอบด้าน เพื่อสร้างเสถียรภาพ แล้วก็เข้มงวดมาตรการการลักลอบนำเข้าสินค้าเกษตรผิดกฎหมายด้วยค่ะ ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ก็ได้มีการเปิดเผยถึงสถานการณ์ยางพาราในปัจจุบันที่มีราคาดีดตัวขึ้นสูงนะคะ เพราะว่าจากนโยบายการบริหารจัดการยางพาราของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ได้มีการสั่งการให้นายณกรณ์ ตรรกวิรพัท ผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยนะคะ มุ่งเน้นการบริหารจัดการยางพาราอย่างรอบด้าน เพื่อสร้างเสถียรภาพให้กับยางพารา แล้วก็เข้มงวดมาตรการปราบปรามการลักลอบนำเข้าสินค้าเกษตรผิดกฎหมาย เพื่อลดผลกระทบด้านราคาที่พี่น้องเกษตรกรจะได้รับค่ะ ก็เลยส่งผลให้ราคายางในประเทศนะคะ มีการขยับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ช่วงกันยายนปีที่แล้วนะคะ โดยราคายางที่ซื้อขายผ่านสำนักงานตลาดกลางยางพาราของการยางแห่งประเทศไทย ทะลุ 80 บาทค่ะ โดยราคาซื้อขายยางแผ่นรมควันอยู่ที่ 81.09 บาทต่อกิโลกรัมนะคะ ก็ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สูงที่สุดในรอบ 41 เดือนนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ ก็มีการคาดว่าราคายังจะอยู่ในช่วงที่มีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆอีกค่ะ